ไอล่าวัย3 ขวบไม่ยอมรับฟังคำสั่งจากใคร
เอสตินนั่งลงลูก ไอล่า ออกมานะ
นักจิตวิทยาธัญญาไบรอนมาเพื่อช่วย
ถ้าเขาโกรธก็ปล่อยเขานะฉันรู้ว่ามันทำยากแต่เขาต้องทำตามที่คุณสั่งบ้างบางครั้ง
แป๊บนึงลูก
เพราะพ่อแม่ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ไอล่า แม่กำลังจะโกรธจัดแล้วนะ
เฮโนในเอสเซ็กซ์บ้านของครอบครัวฮุสเซน
หลบไป
หลบไป
ไม่ใช่เรานั่นแหละหลบไปทั้งคู่เลย
ซันนี่กับอเลฟอาจเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่คนเป็นใหญ่ในบ้านคือไอล่า
แม่ทำให้มันร้อน
ทำอะไรให้ร้อนลูก
ไอเจม
เราไม่ใช่ผู้ปกครองหรอกฉันรู้สึกว่าเราไม่มีสิทธิ์ควบคุมบ้านนี้เลย
ความเกรี้ยวกราดแบบมาราธอนอาจยาวนานหลายชั่วโมง ไม่เฉพาะพ่อแม่เท่านั้นที่โดนลูกหลงเมื่อมีไอล่าอยู่ด้วยเอสตินน้องสาวอายุ18 เดือนก็ไม่รอดไปด้วย
ไอล่าจะฟังแม่หรือเปล่าเนี่ย
ความเครียดในบ้านเนี่ยมันไม่เข้าท่ามากๆเลย ผมก็บอกกับเขาว่าเราไม่น่าจะมีลูกเลยไม่อยากจะเจอเรื่องแบบนี้
นี่ลูกอย่าดื้อนะ
ความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะให้ไอล่าเรียบร้อยเป็นเสมือนบททดสอบความอดทนของทุกคน
ฉันไม่อายนะคะที่จะบอกว่าฉันตีลูกฉันอยากจะสอนให้ลูกเป็นระเบียบด้วยวิธีอื่นที่ไม่ต้องลงเอยแบบนี้ แต่ก็เถอะบางทีฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นทางเดียวเพราะฉันพูดกับลูกไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณตีลูก
ฉันก็ไม่เชื่อว่าคุณก็ตีลูกเหมือนกัน
แต่คุณตีลูกนะ
ก็ใช่ นั่นแหละคือสาเหตุที่ฉันถึงอยากออกรายการ
ใช่
ไม่มีทางเลี่ยงความตึงเครียดในตอนกลางคืนได้ ไอล่าไม่ชอบการเข้านอนจะทำทุกอย่างเพื่อบ่ายเบี่ยง แม่หนูไม่ยอมนอนที่เตียงตัวเองและตื่นอยู่ตลอดทั้งคืนเพื่อขอไปนอนกับพ่อแม่
ไอล่า
ผมไม่เคยนอนหลับเต็มอิ่มมา3 ปีแล้ว ไม่มีเลย
เมื่อลำบากกับลูกสองคนสองสามีภรรยาจึงไม่มีแผนจะมีลูกเพิ่มแต่ชีวิตไม่เป็นดั่งแผนเสมอไป อีกไม่กี่สัปดาห์ทั้งหมดจะต้องเลี้ยงลูกน้อยใหม่อีกคน
นี่อย่าตีแม่นะ
ไปเลยไป
อย่าตีแม่ นึกไม่ออกเลยค่ะลูกคนใหม่ก็จะนอนร้องไห้ไอล่าก็ซนไม่ยอมฟังเลยค่ะเอสตินก็เริ่มซนบางทีฉันอยากจะบอกว่างั้นลูกคนนี้อยู่นี่ล่ะ <laughs> ไม่ต้องคลอดดีกว่าค่ะ
ซันนี่ต้องดูแลกิจการร้านซักแห้งของครอบครัวตามลำพังส่วนอาเลฟอยู่บ้านเลี้ยงลูกทั้งสาม
ช่วยผมหน่อยเถอะครับเพราะว่าเราหมดหนทางแล้วจริงๆ ทั้งในฐานะคนคนเดียวแล้วก็ฐานะสามีภรรยาด้วย
นักจิตวิทยาธัญญาไบรอนศึกษาวิดีโอของครอบครัวฮุเซนแล้ว และมาชี้เพื่อให้ทั้งคู่เห็นว่าเรื่องราวผิดเพี้ยนไปตรงไหน
คุณไม่เป็นไรแน่นะคะเราดูได้นะ
อือฮึ
โอเคงั้นเริ่มนะ
ซันนี่และอเลฟรู้สึกว่าต้องยอมไอล่าอยู่บ่อยครั้ง และธัญญาอยากให้ทั้งคู่เห็นว่าเป็นยังไง ทั้งครอบครัวอยู่ในร้านอาหาร ไอล่าไม่ยอมทานอาหาร ได้รับคำเตือนแล้วว่าจะไม่ได้ทานไอศครีม หากไม่ทานอาหาร
หนูยังไม่ได้ทานอะไรเลย ไม่ได้ลูกต้องทานก่อนไอล่า หนูอดไอติมแล้วนะ
ไม่
อดแล้ว ทานอาหารสักนิดหนึ่งแล้วก็ทานไอติมสิ
อืม
แม่ค่ะ
อืม นี่ผมทนไม่ได้แล้วนะ ลูกอ่ะกินซะ
ฉันมีปัญหากับใครกันแน่เนี่ยคุณหรือลูกเนี่ย
ก็ผมสงสารลูกอะทำไมอ่ะ
ฉันไม่สนหรอกนะก็ใครสงสารฉันล่ะเวลาที่ฉันต้องดุลูกอย่างเงี้ย
ฮะเฮ้ยอย่าไปว่าแม่งี่เง่าหยาบคายลูก
คุณสองคนมองหน้าฉันแล้วก็รอให้ฉันจะ <laughs> โอเคคุณพูดถูกแล้วหนูไม่ทานอาหารงั้นอดทานไอติม
เออก็ไม่มีความเห็นครับ
ให้เต็มเลยค่ะแต่แล้ว
ผมทำเสียเรื่องหมดใช่ไหมฮะก็สมควรแล้วครับ
ใช่ คุณลบหลู่อำนาจของภรรยาคุณต่อหน้าลูกๆจนถึงขนาดคุณกับลูกพูดตลกกัน
ครับ
ล้อแม่ด้วยนะ
เออใช่ฮะ
คุณน่ะทำให้ลูกสาวของคุณ
ครับ
มีอำนาจมากกว่า
แม่
แม่ซะอีก
ใช่ครับมากเลยฮะ
ใครกันล่ะเป็นผู้ใหญ่อะ
ซันนี่และอเลฟกำลังรื้อถุงใส่ของใช้ ลูกสาวทั้งสองเข้ามาช่วย
แม่ค่ะ
เดี๋ยวลูก
ไอล่าทำอะไรนะอย่ายุ่งลูกไอล่า ไอล่าอืม
ก็หนูช่วยพ่อ
ไม่ต้องไม่ต้องหนูช่วยพ่อพอแล้วขอบใจมากลูก
เนี่ย
อย่านะอย่ายุ่งนะ
ออกไปเลยลูก
ไม่
แย่จังเลยฮะ
ลูกๆจะบอกว่านี่ค่ะแม่หนูช่วยเขาสนุกกับเกมนี้อยู่นะคะกำลังสนุกกันใหญ่เลยอย่างแรกที่ฉันอยากให้คุณจัดการคือตรวจสอบความคิดตัวเองต่อลูกสาวเพราะความคิดคุณต่อลูกมันอยู่ในแง่ลบ
ครับ
ค่ะ
ครับเราก็รู้สึกอย่างนั้น
พอฉันนั่งดูเทปนี่ฉันก็เห็นแต่ความเครียดไม่รู้จบเลย
อือฮึ อืม
มันไม่มีความสงบเลยนะคะ แล้วตอนนี้ฉันชักรู้สึกว่าความเครียดนี่มันมาจากเรา คนใดคนหนึ่งในสองคนนี้ไม่ได้มาจากลูกเลยเรานี่แหละค่ะ
ใช่มาจากเราเองครับ
ขณะที่ซันนี่ไปทำงานอเลฟพยายามอยู่นานแล้วที่จับไอล่าแต่งตัวเพื่อจะได้ออกจากบ้านกัน
หยุดนะ
นี่ไปหนู ไป นี่
หยุดเดี๋ยวนี้ แม่บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้อย่าทำแบบนี้นะ นี่อย่าตีแม่นะ ที่หลังอย่าตีแม่อีกนะ
ที่เราเห็นนี่ฉันว่าเป็นตัวอย่างชัดๆเลยนะคะว่าทำไมการตีถึงไม่ได้ผลแต่ฉันว่าคุณก็เห็นแล้วล่ะเพราะในขณะที่คุณสั่งลูกว่าอย่าตีแม่แล้วคุณก็ตีเขาทั้งๆที่พูดอยู่ มันคือตัวอย่างค่ะคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณสั่งเขาว่าอย่าทำ ทันทีที่คุณเลิกสนใจพฤติกรรมที่คุณไม่ต้องการและชมเชยทุกอย่างที่คุณอยากได้คุณก็ไม่ต้องตีลูกไม่ต้องดุลูกไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะลูกจะเข้าใจแจ่มชัดไปเองในที่สุด
ผมไม่อยากจะให้เขารู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเขาคนเดียวนะครับเพราะเราทั้งคู่คือหุ้นส่วนชีวิตกันเราดูแลลูกเท่าๆกันมันก็ไม่ใช่คุณคนเดียวนะฮะ
ค่ะ
ฉันก็ไม่อยากตีลูกนะคะ ลูกไม่ควรเจออย่างนั้นลูกไม่สมควรจะได้รับอะไรแบบนั้นเลย
ก่อนที่ทั้งครอบครัวจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ธัญญาอยากแก้ปัญหาใหญ่ที่สุดก่อน ขณะนี้5 ทุ่มแล้วไอล่ายังไม่ยอมหลับยอมนอนทั้งที่แม่หนูและแม่ต่างเพลียมากแล้ว
นี่แม่ไม่ไหวแล้วนะ
ในที่สุดก็เผลอหลับไปแต่ก็ตื่นอีกตลอดคืนแอบย่องไปห้องนอนพ่อกับแม่และทำให้คนทั้งบ้านตื่น
โอ้ไม่ไหวแล้วนะ
ลูกสาวคุณนอนไม่พออย่างหนักเลยนะคะ
ค่ะท่าทางเขาก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อสาเหตุที่ไอล่าเป็นเด็กที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากก็เพราะว่าเขา
อืม
เพลียนั่นเองค่ะ
พร้อมที่จะระเบิดทุกเมื่อใช่ไหมครับ
เขาเข้านอนประมาณ5 ทุ่มนะคะ
ครับบางทีก็ดึกแบบนั้นนะฮะ
ค่ะแล้วก็ หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นจนเกือบ 10 โมงเช้านะคะ
อืม อืม
ก็เลยเพลียค่ะ เพราะฉะนั้นการนอนคือต้นตอใหญ่เลยสำหรับปัญหาของคุณ
ครับ
แต่ปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนไอล่าขึ้นเตียงนอน ขณะนี้2 ทุ่มแล้วแต่ไอล่ายังไม่มีวี่แววง่วงนอนเลย
อืมเจไดน้อยเอ้ยเจ้าง่วงเดี๋ยวนี้ อ้า อ้ายา
เล่นกันเข้าไปไม่ต้องนอนหรือไงซอนนี่
ก็ปล้ำให้ง่วงอยู่นี่ไง
เวลานอนในบ้านหลังนี้ไม่ดีเลยค่ะ
ครับ
บ้ามากๆเลย
ครับ
มันปวดหัวจริงๆนะ
<laughs> อืม
มันเหมือนกับลูกคุณกำลังคลั่งเพราะว่าถูกปลุกเร้าอย่างหนัก เมื่อได้เวลาที่คุณอยากจะให้ลูกเข้านอนความรู้สึกฉันนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือสำหรับคุณสองคนโดยเฉพาะคุณนะที่เพลียมากและกำลังต้องคลอดลูกคนที่สามคือถ้าทำได้นะคะต้องพยายามให้ลูกสองคนเข้านอนเป็นเวลาก่อนที่น้องจะเกิดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไอล่าไม่เคยหลับในเตียงตัวเองได้ตลอดทั้งคืน และธัญญาอยากเปลี่ยนสิ่งนี้ก่อนที่น้องจะเกิด เพื่อให้ห้องนอนของลูกน่านอนยิ่งขึ้นจึงมีการติดไฟสำหรับกลางคืนซึ่งต้องบอกไอล่าว่ามีนางฟ้ามาช่วยเธอหลับสบาย ธัญญาจะแนะนำซันนี่และอาเลฟผ่านทางหูฟัง และเริ่มทุกอย่างด้วยการเล่นแบบเงียบๆ
ก็ดูสิลูกฮะดูน้องง่วงแล้วล่ะเอานมให้น้องเหอะแล้ว
เกิดความรู้สึกที่ต่างไปในทันทีเลยค่ะในบ้านนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนจะบอกว่าได้เวลาพักแล้ว
เอาละพ่อถอดข้างนี้ให้ด้วยนะลูกนะถอดนะ
ดูสิรูปหัวใจด้วย
อย่าเสียงดังนะคะทำทุกอย่างช้าลงอย่าลืม
นี่ไงนี่ไง
โอ้แม่ก็ได้ยินเหมือนกันนะว่ามีนางฟ้าแสงสว่างอยู่ข้างบน มีเวทมนต์ด้วยนะ
ใช่ละ ใช่ ในห้องไอล่าสว่างแล้วนะ
จริงๆนะนางฟ้าเสก่ไว้
ใช ถ้าลูกนอนในห้องได้ก็จะมีของขวัญให้อะนะ
อ๋อ
น่ารักดีค่ะที่ทำอย่างนี้การที่คุณคุยกันต่อหน้าลูกเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากเลยค่ะ
นี่ฟังนะไอล่า เราวางน้องไว้ตรงนี้ดีไหมลูก
บอกลูกเลยค่ะว่าต้องการอะไรไม่ต้องถามเลย
ก็แม่อยากให้หนูขึ้นไปข้างบนกับแม่ไงจะได้อาบน้ำกันสองคน ดีไหม
โอ้ว้าวโชคดีจังเลย
ดีนะไปเถอะลูก
ลองบอกแม่จะพาไปดูนางฟ้าในห้องนอนนะ
ไอล่าแม่จะพาไปดูนางฟ้าในห้องนอนนะหนูอยากเจอนางฟ้าหรือเปล่า
มีนางฟ้าอยู่ในห้องหนูนี่นะ
ไปดูกันนะ ดีมากดีมาก
อ้าวปากฟองสบู่แล้ว
เบาๆลูกเดี๋ยวนางฟ้าตกใจ
ไอล่านี่เราต้องเบาๆนะลูก เราไม่อยากให้นางฟ้ากลัวเราเราไม่อยากให้นางฟ้ากลัวเราใช่ไหม
แต่บรรยากาศสงบก็สลายตัว ทันทีที่ไอล่ารู้ว่าได้เวลานอนแล้ว
เอาล่ะแม่จะอนิทานให้ฟังเอาไหม
ซันนี่ไปอุ้มลูกกลับมาที่ห้องนอนเลยค่ะ อุ้มเลย
เอ
อย่างนั้นอย่างนั้น พาเข้าห้องนอนเอานมให้ทานเลยค่ะ
พ่ออ่านนางเงือกน้อยให้ฟังเอาไหมล่ะเอาเล่มไหนดีลูกให้อ่านเล่มนี้เหรอ
ฟังนะคะหยุดคุยกับลูกได้แล้วปล่อยให้ร้องไป
ไม่เอา
ในอดีตทั้งซันนี่และอเลฟจะยอมแพ้อารมณ์ฉุนเฉียวของลูก แต่คืนนี้ธัญญาอยากให้ทั้งคู่สื่อความหมายใหม่ให้ไอล่าทราบ เธอขอให้ทั้งคู่เพิกเฉยต่อพฤติกรรมของไอล่า
สงสัยจะยาวครับ
อย่าพูดค่ะทำอย่างนั้นแหละคุณทำได้ดีแล้ว
โอ้
แต่ไอล่าง่วงมากแล้ว ไม่มีวี่แววว่าจะยอมสงบ ธัญญาจึงตัดสินใจว่าทางออกเดียว คือพาแม่หนูเข้านอน
ไม่ต้องคุยด้วยนะบอกไปว่าดึกแล้วนอนได้แล้วอุ้มขึ้นมาเลยเอาขวดนมไปด้วยแล้วพาไปที่เตียงเลยค่ะ
เงียบๆเลยลูกเงียบ
ไม่ค่ะเดินเข้าไปเลยนะเข้าไปเลยไม่ต้องคุยแล้ว
อเลฟต้องนอนข้างๆไอล่าและกอดลูกไว้จนกว่าจะหยุดร้อง แต่ไอล่าอารมณ์เสียมากแล้ว
มาลูกมา
ไม่ต้องคุยค่ะกอดไว้แล้วก็นอนเป็นเพื่อนลูก
ไม่ได้ค่ะลูกตีฉันน่ะ
อยากให้ซันนี่เข้ามาแทนไหมคะ
ค่ะ
ซันนี่คุณต้องเข้าไปเปลี่ยนนะคะนอนด้วยกันเลยแล้วก็กอดลูกไว้
เอามาลูกมา
มันยากค่ะสำหรับไอล่าเพราะว่าแกต้องฝึกนอนในสิ่งแวดล้อมใหม่ตรงนี้เลยเป็นบทเรียนใหม่ที่สำคัญสำหรับเขา
โอ๊ย
สงบหรือยังคะ
ไม่เลยครับ
โอเคงั้นบอกลูกนะดึกแล้วนอนได้แล้วจับลงนอนแล้วเดินออกมาเลยค่ะ
ดึกแล้วนอนได้แล้วลูก
ถ้าเขาตามมาก็อุ้มกลับไปนอนนะคะแล้วค่อยเดินออกมาใหม่คุณอาจต้องทำแบบนี้สักล้านทีนะ
โอ้ยเขากัดผมอะ
ไอล่าต้องหัดรู้จักว่าเตียงตัวเองคือที่นอนของตัวเอง ทุกครั้งที่ลูกจากเตียงซันนี่จึงต้องพาลูกกลับไปนอนแบบนุ่มนวลแต่หนักแน่นจนกว่าลูกจะยอมนอน
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันรู้ค่ะว่ามันยากแต่ถ้าคืนนี้คุณทำได้และทำแบบนี้ไปตลอดเขาจะเรียนรู้เอง
อีก1 ชั่วโมงต่อมาไอล่าโดนอุ้มไปนอนอีก26 ครั้งแต่ครั้งนี้ดูท่าว่าจะยอมนอนบนเตียงแล้ว
โอ้ งานนี้ผอมแน่ โอ้ยโกรธแล้วครับตอนนี้ โอ้ยหลับสักทีลูกเอ้ยโกรธแล้วโกรธละ หลับสนิทเลยครับ
ลูกสาวคนนี้เอาแต่ใจตัวเองมานานแล้วนะคะเขาบงการคุณด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว
อืมค่ะ
อ๋อ
พฤติกรรมไม่ดีด้วยทุกๆอย่างและเพราะทุกอย่างที่เราคุยกันแล้ว
ครับใช่เลยฮะ
อือฮึ
คือคุณยอมให้มันเป็นอย่างนี้คุณยอมแพ้เองคืนนี้การที่คุณไม่ตะคอกลูกไม่ตีลูกหรือไม่ทำอะไรพวกนี้
อือฮึ
ก็เป็นการสอนลูกว่าตอนนี้คุณเป็นคนคุมแล้วนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องการจากลูกและ
อือฮึ
ลูกก็ต้องทำด้วยค่ะ
ไอล่าสิ้นฤทธิ์หลับสนิททั้งคืน เมื่อตื่นนอนในห้องนอนของตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอจึงได้รับของขวัญ
ไอล่าดูสินางฟ้าฝากของขวัญไว้ให้ลูกนะ
อืมใช่ก็หนูนอนเตียงตัวเองทั้งคืนเลยนี่ลูก
ใช่เพราะว่าลูกโตแล้ว
ใช่ หนูโตเป็นสาวแล้วนะ <laughs> เออ
โอ้ ว้าวดูสินางฟ้ารู้ด้วยว่าลูกอยากได้ถ้าหนูยอมนอนเตียงตัวเองอีกนะ นางฟ้าแสงสว่างต้องหาของขวัญมาให้อีกแน่นอนเลยวันพรุ่งนี้
โอ้ว้าวโชคดีจริงๆเลยลูก
งั้นเราปลุกเอสตินเอาของขวัญให้น้องดีไหม
เออนะนะนะ
งั้นปิดไฟนางฟ้าก่อนนะให้นางฟ้าได้นอนบ้าง
<laughs>
เออเก่งมากคนด
เก่งมากลูก
ี
อีก2 คืนต่อมาก็ยังไม่ง่าย ไอล่าพยายามขัดขืนกิจวัตรใหม่นี้แต่ซันนี่และอเลฟยืนกรานที่จะพาลูกกลับไปนอนที่เตียงทุกครั้งที่ลูกลุกขึ้นมา ภายใน4 คืนไอล่าก็รู้จักที่นอนของตัวเอง และทั้งครอบครัวก็ได้พักผ่อน
โอ้เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยครับเป็นปลื้มจริงๆฮะ ผมไม่เคยได้นอนหลับเต็มอิ่มเลยอะ เดี๋ยวพอคุณปิดกล้องเนี่ยผมก็จะนอนต่ออีกเพราะรู้สึกว่าต้องนอนชดเชยแล้วครับ หลับไปแล้วหลับเหมือนเดิม ไม่เจ็บจีพ่อสิลูก
เมื่อทุกคนไม่อ่อนเพลียธัญญาก็อยากช่วยให้ทั้งซันนี่และอเลฟมีความสุขกับลูกมากขึ้นและเปลี่ยนทัศนคติเชิงลบ ฉะนั้นที่ไหนจะเหมาะไปกว่าสวนสาธารณะ
อ่าฮ่าฮ่า
ข้อดีของงานนี้ก็คือลูกๆจะเข้าใจชัดเลยว่าถ้าหนูน่ารักเราก็สนุกด้วยกันได้
เอาเลยลูก เอาเก่งจ้า ไอล่าขอเอสตินเล่นชิงช้าบ้างได้ไหมลูก
ชมลูกเยอะๆค่ะระหว่างอุ้มแกขึ้นมาบอกด้วยว่าเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลย
โอ้หนูเป็นพี่แล้วนะเป็นพี่ที่น่ารักมากๆ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
เอสตินอยู่ไหนนะ เอสตินอยู่ไหนนะ
อาจารย์เอ
เออยู่นี่ไง
๋
ไอล่าเหมือนจะเหนื่อยแล้วนะคะคุณว่ากลับได้หรือยัง
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าดีฮะ
โอเคงั้นพาลูกออกจากสวนเลยค่ะทำให้ดูสิว่าทำยังไงเพราะปกติมันจะไม่ง่ายนะ
ได้ครับ
นะไปนะลูกนะ
ไปเถอะไปแมคโดนัลด์กันดีกว่า
ค่ะไม่ต้องต่อรองนะคะถ้าไม่ยอมทำตามที่บอกก็จูงมือแล้วเดินไปเลยถ้าโมโหก็ไม่ต้องสนใจฉันรู้ว่ามันยากยากจริงๆแต่บางทีลูกก็ต้องทำตามที่พ่อแม่บอกบ้างนะ
ฉันอุ้มเอสตินให้ไหมคะ
ดีสิ
ซันนี่คุณลองเบนความสนใจลูกสิคะชี้ไปที่ต้นไม้แล้วบอกว่าอุ๊ยเห็นอะไรบนนั้นไหมลูก
โอ้อะไรนั่นน่ะเห็นไหมลูก หนูเห็นไหมอะไรน่ะเห็นเครื่องบินมาดูสิ เออเห็นไหมเห็นไหมเครื่องบิน
นั่นแหละค่ะ
เป็นไง
ดีค่ะว่าไปเรื่อยๆเลย
เห็นหรือเปล่าลูก เอ๊ะพ่อไม่เห็นแล้วล่ะหายไปไหนแล้ว
เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะอุ้มลูกขึ้นรถเลย
ไหนไปขึ้นรถกันดีกว่านะเราไปหาดูในรถดีกว่า
ช่วยกรุณาจำไว้หน่อยนะคะว่าลูกๆคุณจะดีใจมากเมื่อคุณชมแกเยอะๆนะคะ
อ่าฮะ
และวิธีที่จะจัดการกับลูกขณะกำลังโมโหได้ง่ายที่สุดคือทำสิ่งที่เขาทำอยู่ต่อไปเรื่อยๆอย่าไปสนอารมณ์ของลูกแล้วเบนความสนใจเขาแบบเมื่อกี้แหละค่ะยิ่งคุณพูดด้วยมากๆต่อรองด้วยมากๆขณะลูกโมโหเขาก็จะยิ่งโกรธมากขึ้นนะคะ
ตลอดสัปดาห์ต่อมาทั้งซันนี่และอเลฟพยายามไม่ยอมแพ้ต่ออารมณ์ฉุนเฉียวของไอล่าแต่ใช้วิธีเพิกเฉยแทน
ผมไม่อยากจะไป ผมไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมานะฮะ ก็เลยเลิกสนใจครับแต่ก็ได้ผลฮะ
ทั้งคู่พยายามชมเชยลูกสาวทั้งสองให้มากขึ้นและชีวิตในครอบครัวฮุเซนก็เริ่มเปลี่ยนแปลง
หนูรักแม่
โอ้แม่ก็รักหนูนะเอสตินแม่รักลูกด้วยไอล่า
หนูก็รักแม่
โอ้จ้า ฉันรู้สึกเหมือนว่า ลูกรู้แล้วว่าพ่อแม่คือคนที่ชี้ขาดทุกอย่างเลยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ตอนนี้มันเลยเป็นไฮไลท์ประจำวันของฉันแล้วล่ะค่ะการไปรับลูกกลับบ้านนะคะ มันเยี่ยมจริงๆ
และทุกอย่างก็ทันเวลาพอดี
อ๋อใช่คลอดแล้วไปเยี่ยมแม่กันเร็ว
วันสำคัญมาถึงแล้วสองสาวได้น้องสาวคนใหม่
ไอล่าไอล่าปะ
ฮะ
ชื่อโทไล
อยากหอมน้องไหมลูกเอาไหม เอาเลยลูกน่ารักมากจ้า
แม่คะ
เก่งมากให้แม่หอมทีได้ไหม จ้าหนูก็เป็นเด็กดีนะ
อ๋อน้องอย่าร้องนะ
ทำมืออย่างนั้นนะลูกนะเออ
อ๋อน้องอย่าร้องไม่ร้องไม่เอาไม่ร้อง
โอ้ น้องหิวมั้งลูกน้องคงหิวอ่ะ
โทไลอายุ1 สัปดาห์แล้วแต่เมื่อมีลูก3 คนทุกอย่างจึงเปลี่ยนไป
นี่สองคนนี้นี่
เนี่ยสองคนนี้เนี่ย
หยุดนะหยุดเลย
เฮ้ย
เราก็ด้วย
นี่
หยุดเดี๋ยวนี้ ยังอีกแม่บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้
ซันนี่ต้องทำงานเต็มเวลาส่วนอเลฟก็รู้สึกว่าการต้องดูแลลูกคนเดียวนั้นยากเย็น
ไอล่านี่
เฮ้ย
ขอโทษนะโอโทไลวันนี้ทุกคนต้องเข้าคิวลูก หิวไม่หิวก็ต้องคอยล่ะแม่ยังปล่อยเจ้าลิงสองตัวนี้ไม่ได้นะลูก ฉันเครียดค่ะเพราะว่าเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ไหวจริงๆฉันไม่ใช่ superwoman นะทำไม่ได้จริงๆค่ะ ใช่จ้าหนูเห็นด้วยกับแม่นะ
เมื่อระดับความเครียดในบ้านพุ่งขึ้นอีกครั้งพฤติกรรมของลูกก็แย่ลง ส่วนซันนี่และอเลฟก็เริ่มหมดความเชื่อมั่นในโครงการปรับพฤติกรรม
จะเก็บของเล่นหรือเปล่าเนี่ย เปิดประตูนะ
ไม่เปิด
เหนื่อยหน่ายเหลือเกินละ ลูกไม่ยอมฟังอะไรเลยอ่ะ ฉันควรทำยังไงกับเขาดีคะเนี่ย ส่งไปอยู่ค่ายทหารหรือไง
ผมอยากเลิกแล้วล่ะบอกตรงๆเลย ผมขอไปพักผ่อนสมองก่อนแล้วก็กลับมา
ธัญญากลับมาช่วยอเลฟจัดการกับครอบครัวใหม่ลูกสาม เธอมาถึงแต่เช้าตรู่ขณะที่ทั้งบ้านยังคงเงียบสงบเพื่อคุยกับอเลฟเรื่องการจัดการกับความเครียด
ในชีวิตคุณเคยมีไหมคะที่คุณเคยเครียดมากหรือว่าเกิดอะไรขึ้นจนคุณเครียดแล้วคุณก็ต้องหาทาง บำบัดตัวเอง จะได้ไม่เครียดมากนักนะคะ
ก็ตอนจะคลอดลูกนะคะ อย่างเดียวที่ฉันทำได้ก็คือจินตนาการสิ่งต่างๆในใจเพื่อจะได้หนีจากตรงนั้นละมั้งคะ
อือฮึ
แล้วมันก็ work นะคะ
อ๋อค่ะ คุณคิดถึงอะไรเหรอ
นกกับต้นไม้ค่ะ
ธัญญาอยากสอนเทคนิคในการผ่อนคลายที่เธอจะใช้ได้เมื่อสถานการณ์เกินรับไหว
ฉันอยากให้คุณจินตนาการว่าความตึงเครียดทั้งหลายที่คุณแบกเอาไว้ความรู้สึกต่างๆที่มันสูงอยู่ในใจคุณให้คุณระบายมันออกไปจากตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าร่างกายคุณผ่อนคลายขึ้น
เธอสอนอเลฟถึงวิธีการถอยออกมาจากชีวิตก้าวหนึ่งและจินตนาการภาพนกและต้นไม้ที่แสนสงบ
คุณอยู่ในที่ที่มีแต่ต้นไม้มีนกบินไปมาเหนือต้นไม้นั่น คุณอยู่คนเดียวใจคุณรู้สึกสงบสุข และฉันอยากให้คุณค่อยๆลืมตาขึ้นไม่ต้องรีบนะ ได้พักบ้างแล้วรู้สึกยังไงคะ
น่าทึ่งนะคะ ฉันลืมไปแล้วว่าการพักผ่อนมันรู้สึกยังไง และไม่ต้องคิดอะไรเลยสักนิดเดียว
ดูคุณสะเทือนใจมากนะคะทำแล้วคุณสะเทือนใจเหรอ
มันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆฉันเองก็เพิ่งรู้นะคะว่าร่างกายฉันมันเหนื่อยแค่ไหน และฉันต้องการพักผ่อนแค่ไหนต้องพักแล้วล่ะค่ะ
แต่นกและต้นไม้จะช่วยทุกอย่างต่างไปได้จริงเหรอในเมื่ออเลฟต้องผจญกับเหตุการณ์เหล่านี้ 10 โมงเช้าไอล่าหงุดหงิดมาครึ่งชั่วโมงเพราะไม่ได้ทานเค้กหน้าครีมเป็นอาหารเช้า
<laughs> จริงๆเลย
ลูกคุณหงุดหงิดจัดเลยค่ะฉันเห็นแล้วแต่มันอยู่ที่ปฏิกิริยาของคุณต่างหากฉันอยากช่วยให้คุณทำเฉยกับลูกๆได้ลองคิดถึงนกกับต้นไม้ดูนะคะ <laughs> ถ้าทำได้นะพาตัวเองไปอยู่ในป่านู่นเลย ถ้ายังคร่ำครวญอยู่คุณลองมองหน้าลูกแบบน่ากลัวสิคะแล้วก็เดินหนีไปเลยลูกไม่ได้เป็นอะไรแค่โมโหก็ไม่ต้องไปสนใจเลยเก็บของไปค่ะนกกับต้นไม้นกกับต้นไม้
ถ้ามองไปนอกหน้าต่างด้วยก็ช่วยได้
ค่ะพยายามเอาใจตัวเองไปห่างๆจากเสียงร้องก็จะช่วยได้เองนะคะ ลองดูค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้ฉันอยากจะกรี๊ดใส่ลูกสัก10 ทีเลยละค่ะ
ใช่แต่การร้องกรีดกรีดยิ่งสอนให้ลูกชอบเถียงหนักขึ้นไปอีกใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เมื่อไม่มีผู้ชมสำหรับการแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดไอล่าก็ยอมแพ้ในที่สุด
อ๋อมาแล้วจ้ามาแล้วลูกมาแล้วมาแล้ว
แต่ตอนนี้โทไลตื่นแล้วความสงบอยู่ได้ไม่นาน
ไอล่า ไอล่า น้องร้องไห้อยู่นะลูก
แม่
นี่ฟังแม่สิฟังแม่ก่อนนะลูกไม่ทำอย่างนี้นะ ฟังแม่ก่อนนะลูกลูกทำน้องเจ็บอยู่นะ
ฉันว่าคุณอุ้มน้องมาเลยเถอะค่ะลุกขึ้นเลย
ไม่ได้นะไม่ได้ค่ะธัญญาไอล่านี่ ไอล่าเกเรใหญ่แล้วนะ
ธัญญาสอนอเลฟว่าหากไอล่ามีพฤติกรรมที่แย่มากเธอควรถูกจับแยกจากสมาชิกอื่นเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสสงบใจ แม่หนูโดนจับแยกห้อง3 นาที1 นาทีต่อ1 ขวบปี
ฉันว่าเธอตัดสินใจถูกแล้วล่ะค่ะเพราะไอล่าเริ่มก้าวร้าวแล้วก็เตะเอสตินแล้ว ถ้าคุณให้นมลูกอยู่แล้วปล่อยให้คนพี่เกเรเด็กก็จะเข้าใจว่าฉันทำอย่างนี้ได้เวลาแม่ให้นมน้อง
แม่ยังไม่ได้บอกว่าหมดเวลาเลยนะ
พอเปิดประตูมานะคะคุณต้องบอกไอล่าว่าแม่อยากให้หนูไปหยิบรองเท้ามาและนั่งลงใส่รองเท้าให้ดีๆ
ไอล่าหยิบรองเท้ามาสิลูกแล้วก็นั่งลงใส่ดีๆเดี๋ยวแม่จะช่วยนะ
หนูไม่อยาก
สีชมพูนั่นไงลูก
หนูไม่อยากใส่
เก่งมาก
ดีเก่งมากลูกจ้าใส่คู่นี้แหละ
ไปละ
เพราะว่าเราจะไปซื้อของกันนะ
ไปละ
เมื่ออเลฟรู้สึกใจสงบลงอีกครั้ง ธัญญาอยากช่วยให้เธอกล้าเผชิญโลกภายนอก
นี่ขอถามหน่อยสิ นี่เป็นครั้งแรกที่คุณออกมานอกบ้านพร้อมลูกสามคนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ สยองจังเลยค่ะ
โอเค ก็เรียบร้อยดีนี่ค่ะ
ค่ะ
คุณเหมือนคุณแม่ที่เอาลูกอยู่แล้วนะคะ
อย่าเดินเร็วนักซี่เดี๋ยวแม่ตามไม่ทันนะลูกไอล่า นี่ไอล่ามานี่ มาหาหนังสืออ่านกันแล้ว
อาเลฟดูแลลูกน้อยสองคนจนมือไม่ว่าง และไอล่าอดไม่ได้ที่จะฉวยโอกาสนี้
ไอล่าแม่จะโกรธนะ โอ้ย
บอกลูกค่ะ แม่จะนับถึง3นะ ถ้าหนูไม่กลับมาแม่จะยึดนิตยสารของหนูนะ
ไอล่าแม่จะนับถึง3นะถ้าหนูยังไม่ยอมกลับมาแม่จะยึดนิตยสารด้วย
1
1 2
ไม่เอา
เร็วสิ
มาเร็วๆสิ
เฮ้ย
ดีมากลูก
ดีมาก
เก่งมากจ้าหนูอย่าวิ่งหนีแม่อีกนะ
อ๋อดีค่ะดีค่ะ
ดีจ้า
ดีแล้วค่ะ
ผ่านไป2 เดือนนับตั้งแต่ธัญญารู้จักกับครอบครัวฮุเซนหนทางไม่ราบรื่น แต่หลายสัปดาห์ที่ต้องฝึกหนักก็เริ่มเห็นผล และชีวิตในครอบครัวก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อันนี้เอสตินขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบใจมากลูกไอล่า
อันนี้
เวลานี้ไอล่าปรับตัวเข้ากับเวลานอนใหม่ได้ และชอบนอนที่เตียงตัวเอง
แม่ค่ะ
บางครั้งแม่หนูก็อารมณ์เสีย แต่พ่อแม่เรียนรู้แล้วว่าอย่าให้มันมากวนใจ ส่วนอเลฟก็ไม่รู้สึกว่าต้องตีลูกอีกแล้ว
ฉันไม่รู้สึกแล้วล่ะค่ะ ว่าตายละไอล่าโมโหอีกแล้วเมื่อก่อนฉันเคยกลัวที่จะต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าต้องอยู่กับลูกๆตามลำพังแต่เดี๋ยวนี้ชอบแล้วค่ะ จริงๆนะคะ
คุณว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงคะถ้าไม่เริ่มกระบวนการนี้นะคะคุณว่ามันจะออกมาทางไหนคิดได้ไหมคะ
ผมคงจะพูดได้เลยว่าเราคงจะฆ่าตัวตายฆ่ากันตายอะไรไปแล้วฮะคงหย่ากันแล้วอะไรอย่างนี้
คงจะหย่ากันนะคะ
อ๋อจริงเหรอคะ
อย่างแง่เลยครับเพราะว่าลูกๆเนี่ยเป็นภาระใหญ่หลวงมากต่อชีวิตคู่ของเรานะครับ
อ๋อนะ
ปัญหาที่เรายังแก้ไม่ตกถ้าไม่มีคุณ
และยังมีของแถมแบบไม่คาดฝันด้วย เมื่อไอล่าไม่ได้เป็นจุดสนใจต่อไป เอสตินจึงมีโอกาสฉายแววบ้าง และน่ารักเป็นที่สุด
เออน่ารักขึ้นเยอะเลยลูกน่ารักจริงๆค่ะน่ารักมาก
น่ารักขึ้นเขาคงจะไม่ค่อยขี้อายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้กลายเป็นตัวตลกประจำบ้านไปแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปเถอะ
ลูกๆเป็นเด็กที่น่าทึ่งมากค่ะเพราะว่า เขาก็เป็นเด็กน่าทึ่งมาตลอดนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราไม่เคยมองเห็นแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วค่ะ ค่ะรู้สึกว่าฉันมีครอบครัวที่ดีมากแล้วให้แลกก็ไม่เอานะคะ ฉันว่าเราสมบูรณ์แล้ว
สวัสดีเนาะ
ก็เกือบสมบูรณ์แล้วค่ะ
ไอล่า
You are as sweet as candy. You are sugar dandy. Oh, my girl, lollipop, lollipop, lollipop. Never ever leave me.